สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เลขพลิกชีวิตนะคะ เจอกันเหมือนเช่นเคยคุณผู้ชมคะ สดๆ แบบนี้นะคะ ทุกวันอังคารค่ะ กับออยนะคะ อุตสาพันธ์ตันสิริค่ะ และเหมือนเช่นเคยนะคะ สองหนุ่มหล่อของเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะ กับซันนิติกฤตแล้วก็พี่ยูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
อ่าครบถ้วน
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หาย
โอ้ยโอ้ย
หายไปหนึ่งเวคคิดถึงมากพูดเลย
โอ้ย ผมไม่สนคุณแล้วตอนนี้ไทยโดนนำอยู่สองศูนย์
พี่ พี่ต้องสนก่อนสิ
อะไรนะ
พี่ต้องสนก่อน
โอ้ย ใครเขาจะดูกันตอนนี้ อาจารย์ เราต้องเราต้องใช้เลขอะไรครับไปบอลโลก
เรื่อง ไม่ทันแล้วมั้ง
โอ้โห ถ้าแข่งให้ชนะเนี่ยต้องใส่สามเก้า
โอ
โอ้โหยังมีพูดเล่นๆยังมีอีกเออ
้ย มันไม่ทันแล้วอ่ะพูดถึงอ่ะ คือตอนนี้มันเจอนำไปแล้วสองศูนย์
ครับผม
ถ้าวิ่งเอาสามเก้าไปแปดหลักนี่ทันไหมอาจารย์ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เตะตัดขาอย่างเดียวว่าตอนนี้
อืมไม่ทันแล้วล่ะ
ก็ใบแดงสิพี่ก็
ครับผม
เออ
เออ
อ่ะเขาเตะก็เตะไปเดี๋ยวส่งใจไปเชียร์
ทำในสิ่งที่เราถนัดทีมชาติไทย
ทำอะไรครับ
คือ
ต่อยไหม
<laughs>
ไปอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะอ่ะส่งใจไปให้เขาแทนแต่ส่วนของเราเนี่ยนะคะ
เออ ครับผมส่งกำลังใจไปครับ
ก็ยังเหมือนเดิมนะคะมีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากกัน
ครับผม ใช่อย่าลืมส่ง
นะคะ
เอส เอส มานะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ครับ
ใช่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อความมันมาได้เร็วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเริ่มรู้จากช่วงปลายเบรกแรกเลยก็ได้ใช่ไหม
ครับ แล้ววันนี้มีคนพิเศษด้วยเบรกสาม
อ่าอยากจะบอกว่าหลายๆคนที่ชมรายการเราใช่ไหมคะเราก็จะมีแขกรับเชิญเนี่ยมาร่วมรายการเราหลายๆคนหลายๆรูปแบบ
อ่า ครับผม ครับ ครับ
หลายๆอาชีพ
อ่า
มีตั้งแต่ทอม
ครับ
ผู้หญิง
ครับผม
ผู้ชายวัยรุ่น
ครับผม คนแก่อย่างงี้
สูงอายุ
ครับผม
อาเซีย
ครับผม
แล้ววันนี้คุณผู้ชมค่ะ คุณแม่ก็มา
อ๋อไม่บอกว่าไม่อะไร
แม่ใคร
ครับผม
แม่แบบไหนยังไงต้องรอในเบรกที่สามนะคะ
ครับผม อ่า
แต่ว่าในเบรกนี้ของเราเนี่ยเราก็มีเรื่องราวของตัวเลขสามตัวมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะอาจารย์ค่ะ
อ่า ใช่ครับ อืม
กลุ่มนี้จะพูดถึงบ่อยมากเลย
ที่ที่ผมจะเคยเคยบอกว่าเอ้ย มันต้องเป็นการเรียนรู้ระดับสูงใช่ไหมถึงใช้ใช้เลขนี้
ถูก
นั่นคือ
เจ็ดแปดเก้า นะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ดแปด รวมไปถึงนะคะ
ครับผม
อีกหนึ่งกลุ่มเลขก็คือเรื่องของ แปดเจ็ดเก้า
ครับผมจาน
คือสลับไปสลับมาหน้าหลัง
ใช่
แต่พลังเนี่ยมันต่างกันไหมยังไง
ใช่
อืม
มันยังไงจาน
เอ่อจริงๆจริงๆความหมายมันต่างกัน
จริงๆจริงๆมันก็อยู่ในกลุ่ม
นะครับ
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่า ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ควรจะเลี่ยง แต่อันเนี้ยอาจารย์เอามาประกบอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
แต่เรียงมาเฉยเลยเจ็ดแปดเก้า
คือเวลาถ้ากลุ่มนี้จัดวางรวมกันเนี่ยยังให้ผลในเรื่องเงินอยู่
ค่ะ อื
อ๋อ
แต่นิสัยต่างกัน
ม
อย่างเช่น
ครับ
ถ้าเป็น เก้าเจ็ดแปด
ครับ
ค่ะ
จะขี้อายไม่ชอบเข้าสังคม
ครับผม
ถ้าใช้เลขนี้แล้วบอกว่าจะต้องเป็นหัวหน้าที่ต้องคอยเจอคนเนี่ย
อ๋อ
ครับ
มันจะไม่ชอบ
ครับ
คือเลขนี้ต้องเหมือนกับว่ารวย
อืม
ฮะ
แล้วชอบอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ
อ๋อ เป็นเจดานว่า
เป็นคนชอบเงียบ
ครับผม
งั้นเถอะอ่าอย่างนั้นไป
อ่าแต่ก็มีพลังเงิน
ครับ
ค่ะ
นะครับ ส่วน แปดเจ็ดเก้า ก็
ค่ะ
ก็สังคมอยู่แต่ก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง
ครับ อืม
อืมศิลปินน่ะ
นะครับ ฉะนั้นตัวที่สามเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ยจะดูห้าวหาญแล้วก็ลุยลุยทุกอย่าง
อ่ะ ครับผม
อ๋อ
มันจะเป็นเลขที่ค่อนข้างเหมือนกับเจ้าของธุรกิจ เหมือน
ครับ
ค่ะ
กับเจ้าของกิจการที่ว่าลุยลุยบูบู
ครับผม
เพราะฉะนั้นแสดงว่า
นะครับ
เจ็ด แปด เก้า น่าจะเป็นกลุ่มที่พลังเยอะที่สุด ถูกไหมคะ
เอ่อมันเรียงออกมาแล้ว
อืม
มันไม่มีเรื่องโลกส่วนตัวสูง มันก็เลยดูน่าใช้
มันจะหาย
แค่นั้น
ดู
ไป
เองแต่จะมีพลังเรื่องเสี่ยงโชคหมดทุกเบอร์
ดูเหมือนจะเป็นเลข เลขอภิมหาพลังเลยนะฮะ
เนาะ เพราะเราจะได้ยินบ่อย
เอ่อก็ค่อนข้างจะสอดคล้องดี
มีข้อเสียไหมครับ
ข้อเสียก็คือต้องบอกว่าอารมณ์จะก้าวร้าวรุนแรง
อ
ๆ คนืที่ใช้อารมณ์จะ
ม ครับผม
คือง่ายๆครับ
ก้าวร้าว
อย่างสามีภรรยาเนี่ยอยู่ดีภรรยาก็เปลี่ยนเบอร์เนี่ยอย่างคนที่อยู่ในรายการเนี่ยอยากซื้อหวยไง
ครับ ครับ ครับ
เ
ฮะ
เปลี่ยนเบอร์นี้ปุ๊บ
ออ
เออ
พอ
ตัวเองเป็นใหญ่ในบ้าน
ทันทีเลย
ครับผม
สามีงง
ครับ
เฮ้ยทำไมไม่ทำกับข้าว
อ่
อ้าว
ทำไมขี้โวยวาย
า อ่า
เออ
เพราะพลังนี้เป็นนักเลง
โอ
โอ้โห
มันเสียสมดุลเรื่องความรัก
้ย
ครับ
กับข้าวไม่ทำ แทงหวยอย่างเดียว
น่า
กลายเป็นงั้นไป
เออ
ไม่ได้
มันมันจะเป็นอย่างนี้
งี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขอย่างนี้จริงแสดงว่าคนใจร้อนใช้ไม่ได้
อืม ค่ะ
เอ่อไม่ควรอย่างยิ่ง
ไม่ควร
เพราะจะเบิดระเบิดอารมณ์แล้วก็จะเสียสัมพันธ์คนรอบ
ค่ะ
งั้นย้อนกลับมาที่
ข้าง
อ๋อเข้าใจแล้ว
คำเดิมที่อาจารย์เคยพูดว่าเลขเนี่ยต้องใช้ให้ถูกคนถูกจริต
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าเห็นว่าเลขดีเจ็ดแปดเก้าใช้เลย
แล้วก็ใช้อ่าเพราะว่าหลายๆคนนะคะที่ไปศึกษาเองเนี่ย
ไม่ได้ ครับ
แล้วก็พยายามจะคิดว่าฟังมาแล้วเนี่ยว่าเลขกลุ่มนี้ดี
ครับ ครับ
ก็เลยไปหาซื้อเบอร์ที่มีเลขกลุ่มนี้มาใช้
ใช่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 
แต่ไม่ได้มองว่าเราเนี่ยเหมาะกับเลขนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
น่าจะสองปีก่อนมีคนบอกว่าอาจารย์โทรมาถาม
ครับ
อ่า
ครับ
ผมสงสัยมากเลยผมหาอย่างเงี้ยซื้อมาใช้
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ใช้ก็เป็นไข้ตลอดเลย
<laughs> จริงเหรอ
เพราะอะไรครับ
<laughs> เขาบอกว่าพอเลิกใช้แล้วเขาหาย
ทำไมอ่ะ เอ้าเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกเขาจะป่วยบ่อย
อาจารย์
เพราะว่าอะไรครับ
หรอ
คือเขาอาจจะรับคลื่นความถี่นี้ไม่ได้
ลักษณะนี้ อื
อ๋อ
ม
นะครับค่อนข้างรุนแรง
คือไม่เหมาะกับตัวเขาใช่
ครับผม
ไม่เหมาะกับจริต
ไหม
ผมก็มีมีมีรุ่นพี่ผมอยู่คนนะครับที่เขาขายของอาจารย์ก็รู้จัก อาจารย์ก็รู้จักโอ้โหตอนนี้เขาเลิกใช้แล้วเจ็ดแปดเก้าเขาบอกตอนใช้ผมเห็นนะเขาคุยกับผมดีนะโอ้ยพี่จะทำอะไรบอกผมนะเดี๋ยวช่วย
อ่าครับ
อืม
ช่วยช่วยแต่หันไปคุยกับลูกน้องเขานะเฮ้ยมึงยังมือพี่เขาใช้เลยไปดูก็ได้แล้วเฮ้ย
คือ power เขาเยอะมากขึ้นใช่ไหม
อันนี้จริงผมไม่ได้ acting นะเขาเป็นอย่างนี้จริงแล้วแบบเฮ้ยโหดไปปะวะแล้ววันหนึ่งเขามาบอก
อ๋อ พลังเขาเหลือเหรอ
มันก็ดีนะเรื่องงานแต่ตั้งแต่ผมใช้อ่ะเมียผมบอกโคตรดุเลยไม่รู้ทำไม
นี่ไง
เออ
ขี้หงุดหงิด
ก้าวร้าวนี่ไง
จริตเขาเป็นคน
ขี้หงุดหงิด
เหมือนที่อาจารย์บอกเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อารมณ์ร้อนอยู่แล้วครับผม อืม
ศึกษาก่อนหรือว่าควรจะรู้ถึง background ของตัวเลขก่อนว่ากลุ่มไหนควรใช้ไม่ควรใช้อืม
เอางี้ เมื่อเราบอกไปแล้วว่าคนประเภทไหนไม่ควรใช้แล้วคนประเภทไหนล่ะที่สามารถใช้ได้ดีเออ
อืม
เอ่อง่ายๆครับเป็นคนที่ ใจใหญ่ใจถึงคือ
ครับ
อื
พื้นฐานนะจิตใจเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ม
ถ้าเป็นผู้หญิงที่ออกแนวนักเลงบู๊ผู้ชายก็ใช้ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะเขาเป็นอย่างนั้นเวลา
ครับ
อืม
เปลี่ยนแล้วสามีไม่ตกใจ
ครับผม
คนรอบข้างไม่ต้องงงเพราะว่า
แล้วจิตใจต้อง
ไม่งั้นไม่ไม่
เขาเขาเหมาะ
ไงอาจารย์
งั้นเดี๋ยวงงว่า เอ้ยทำไมดูเปลี่ยนไปใช่ไหม
คือเป็นคนต้องเป็นคนใจใหญ่ด้วยนะครับคือมีอะไรก็มักจะแบ่ง
อืม ค่ะ
มีอะไรก็แจกไม่
อืม
ต้องเป็นคนมีสติดีๆเป็นทุนเดิมอยู่ด้วยป่ะครับ
ขี้เหนียว ด้วยครับด้วยเพราะว่าเราจะ
ฮะ
กระถูกกระตุ้นในด้านของความก้าวร้าวเนี่ยแรง
จะเครียดขึ้น
อืม
ขึ้น
จะก้าวร้าวขึ้นเพราะ
ใช่จะเป็น
ใช่ใช่
มันเป็นเลข
ธรรมชาติ
เลขทำงานไงเลขธุรกิจไงเออ
คิดตลอดเวลา
ครับผม
ทำตลอดเวลาถูกไหมคะอย่างนี้แสดงว่าคนที่จิตใจเนี่ยไม่ไม่แข็งพอหรือว่าแบบใจอ่อน
ครับครับ ฮะ
ก็ไม่ควรใช้ควรหลีกเลี่ยงไปเลย
อืม
เอ่อบางทีอาจจะพอใช้ได้แต่ว่าพอใช้แล้วส่วนใหญ่ก็จะรับกับมันไม่ได้
อืม อ
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันคนละสภาวะ
ืม ค่ะ
คือเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนจากเย็นมากเป็นร้อนมาก
ครับ
ค่ะ
เนี่ยไม่ได้
ครับ
มันผิดปกติ
ครับ
นะครับเหมือนกับกินยาผิดฮะแล้วกลายเป็น
อืม
ฮะ
โทษนะครับก็ไม่สมควร
อืม
อย่างนี้ครับน้องออยลองลองให้จานแยกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันก็มีเลขเจ็ดคู่กับแปดแล้วก็มีแปดคู่กับเก้า
ใช่ ใช่
อ่าอย่างนี้มันให้ให้
ถ้าเป็นการเป็นเลขสองตัวล่ะคะอาจารย์จะเป็นยังไง
อ่า จะไม่ใช่ครับจะไม่สองตัวครับ
เอ่อ เลขสองตัวเจ็ด
ถ้าเป็นเจ็ดคู่กับแปดก่อนอ่ะ
เจ็ดคู่กับแปดเนี่ยให้ผลดีแต่
อืมเจ็ดแปด
ครับ
ค่ะ
ก็คือความรุนแรงอยู่ดี
ครับ
นะครับในเรื่องเงินทองได้
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ก็คือความนักเลงมี
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้แยกแปดคู่เก้า
ใช่ครับ
ใช่แปดเก้า
คือแปดอยู่กับเก้าเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันหนังเหนียว
อ
อืม
พอใช้แล้วมันก็รับกันไงมี
ืม
ครับผม
เรื่องแต่ว่าแข็งไงมี
แต่หนังเหนียว
อ๋อก็
บารมี
เออเออเออได้อยู่
เป็นเจ็ดแปดเก้า
ใช
อ่า
อ๋อแต่ก็ต้องนะใจร้อนก็อย่าใช้มันไม่เหมาะกับคุณ
่ ใช่ เพราะว่าอย่างกลุ่มเลขบางอย่างที่บอกว่าสองตัวมีผล
อ่า
ครับ
ถ้ายิ่งเป็นสามตัวจะกลายเป็นว่าพลังมันยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะเหมือนเมื่อกี้ถ้าใจไม่แข็งพอก็
ครับผม อืม ครับผม
หนังเหนียวนะคุณแต่มีเรื่องบ่อย
ครับผม
<laughs> เออ
แต่ว่าตำแหน่งการวางก็เป็นในเชิงขั้นสูงว่าจะอยู่ตรงไหนต่อตรงไหนให้มันเจ็ดเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับ
มันก็มันก็มีส่วน ค่ะ เพราะบางคนไม่รู้เอาไปวางท้ายมีผลไหมอาจารย์อ่า
เอ่อมีผลอาจจะทะเลาะคนในครอบครัวได้ง่าย
อืม
อืมเป็นอย่างนี้
นะครับถ้าวางไว้ด้านหน้าอาจจะมีปัญหากับสังคมภายนอก
ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นตำแหน่งเลยส่วนใหญ่มักจะให้ไปอยู่ข้างหน้า
อ่
อ่
มากกว่าอยู่ข้า
า
า
งหลัง
safe กว่า
เซฟกว่า
safe กว่า
ดีกว่าแต่ก็ต้องศึกษาให้รู้ก่อนนะคะอืมนะคะอ่ะนี่ก็เป็นกลุ่มของตัวเลขนะคะหลักๆสามตัวที่เจอปัญหาเยอะมาก
safe กว่านะครับ ครับผมครับ ครับผม ครับ
หลายคนดูปุ๊บหยิบไปหาซื้อทันที
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทราบแล้วนะคะไม่ใช่ว่าใครจะซื้อมาแล้วก็ใส่ข้างห่น้าก็ได้นะคะคุณผู้ชมอ่ะที่ถ้าเกิดข้อความเราพร้อมเนี่ยถ้าเกิดขึ้นได้เดี๋ยวให้มาเลยนะเพราะว่าข้อความมันเริ่มมาตั้งตั้งตั้งแต่แรก
ครับผม ใช ใช่ น่าอ่า อ่า รีบดูเลยดีกว่านะเบรกแรกโอ้โห
นะคะ ก็อย่างที่บอก
อาทิตย์ที่แล้วนี่พี่พูดรัวมากเลย
ใช่ไหม
ครับ
น้องไม่อยู่พี่พูดรู้มากเลยเหรอ
พูดไปประมาณพันเจ็ดร้อยกว่าข้อความอ่ะ
เฮ้ยพี่
อ้าวมาแล้วมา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 
วันนี้สองพัน กว่าพี่เชื่อไหม
ครับผมอ่า
อ่าข้อความมาเลยนะคะ
ฮะ
เอ่อเลข
สองเก้าสี่หกศูนย์หนึ่งเก้าค่ะอาจารย์เป็นไงบ้างคะเลขนี้
เสียครับเพราะว่าหกศูนย์เสียเงิน
ครับผม
ศูนย์หนึ่งถูกเอาเปรียบ
อืม
ว้าย
ค่ะ
ถ้าอยู่ในหน้าที่เป็นครูเนี่ยก็คือตำแหน่งเนี่ยมีปัญหา
ครับ อื
โอ้ยเปลี่ยนใช่
ม
นะครับผลงานได้ไม่เต็มที่
ไหมคะ โอเคต่อไปนะคะขายของชามขายเหล้านะคะอ่าตัวเลขเลยค่ะแปดเจ็ดเก้าห้าหนึ่งห้าหก
อ่ะ ครับผม ชอบเสี่ยงโชค
เอ
ชอบเป็นโชค่
ด้วย
อเลขก็เลือกมาถูกโฉลกนะแต่ว่า
ดีไหมคะเบอร์นี้ อืม
ถ้าคุณเป็นคนที่ไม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 ่ขยันทำบุญเลขนี้ใช้แล้วจะมีปัญหา
อ้าว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเก้าห้าหนึ่งห้า เนี่ยคือมันจะต้องเกี่ยวกับการทำบุญตลอด
อื
นะครับแต่ตัวแปด
อ๋อ
ม
เจ็ดข้างหน้าพวกนี้คือได้ได้เกี่ยวกับธุรกิจของเขาเลยแล้วเสี่ยง
ค่ะ
ครับผม
โชคด้วย
นักเรียนนะคะอาจารย์ผู้ชายหนึ่งเก้าห้าหกหนึ่งห้าห้าเรียน
ครับผม
เอ
เก่งไหมคะ
อ้าว
่อเรียนเก่งแล้วอาจจะได้เป็นเป็นเดือน
เบอร์นี้
และกล้าแสดงออก
เป็นเป็น
ก็แสดงออก
ไหม
เป็นคนเป็นเป็นหัวหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยฮะ
ไหม อ๋อได้อยู
ได้ค่รับได้
กิจกรรม
ใช้และกล้า
เบอร์เบอร์
เลิศ
แสดงออก
นี้เขาถามว่าเรียนเก่งและกล้าแสดงออกไหมก็เป็นอย่างนั้นได้นะครับ
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้น
ได้อยู่นะ
ได้ครับหนึ่งเก้ากล้า
ครับผม
คะอ่ะ
ต่อมาครับ
แสดงออก
ต่อไปเลยนะคะนักเรียนเหมือนกันนะคะ
ปสี่
สี่เก้าสองหกห้าหนึ่งห้าทำงานช้ามากนักเรียน
ทำงานช้ามากคือเพิ่งใช้ใช่ไหมครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับอันเนี้ย
เอ่อถ้าเปลี่ยนเนี่ยก็พฤติกรรมก็น่าจะตั้งใจเรียนมาก
อืม
เบอร์เนี้ยนะฮะ
ขึ้น แต่ช้าเร็วเนี่ยบางทีต้องรู้เบอร์เก่า
อ๋
ครับผม
นะครับแต่ว่าดี
อ
ครับ
ขึ้นในเรื่องเรียนแหละ
ครับ
แต่น่าจะเรียนเก่งขึ้นทำอะไรได้เร็ว
ใช่ครับ
ครับผม
ขึ้นใช่ไหมคะอ่ะต่อไป
อ่าผู้หญิงครับระหว่างสองเลขนี้ครับน้องออย
เก้าเก้าสี่สี่แปดเจ็ดสาม
ครับผม
นะคะกับ
ครับผม
เก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดสี่เก้าค่ะอืม
ครับผม
ที่ยิ้มไม่ใช่อะไรนะมันเสียสองเบอร์เลย
ทำไม เอาเหรอ
ห่วยครับนะ
คุณพี่
อาจารย์
สองคนนี้ตีกัน
ฮะครับผม
เหรอ
นะครับมีเลขทะเลาะกับคนได้ง่ายมีเลขอารมณ์เดือด
อ
อืม
เลขปะทะมัน
ืม
ค่ะ
ควรจะเปลี่ยนครับ
อ่าไม่ดี
เปลี่ยนนะคะ นักเรียนชายมต้นนะคะ
อ่าอ่าเมื่อกี้ฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่าอันนี้เรียนเก่งครับเรียนเก่ง
อันนี้
ได้ไปแล้วเนี่ย
อันนี้ซ้ำนะ
อ่านี่เรียนเก่ง
เรียนเก่งไหมอ่านี่นี่
อืม ให้ช่วยขายของด้วย
ให้ช่วยขายของด้วยแต่ชอบเล่นเกมอ๋อนั่นคือคนเมื่อกี้
อ๋อ น้องคนเมื่อกี้นี้
แล้วคนเมื่อกี้นี้อ่ะ
ที่อาจารย์บอกไปว่าเบอร์เมื่อกี้ไม่โอเคไง
ให้ช่วยขายของด้วยแต่ชอบเล่นเกม
ก็แปลว่าไม่ทำงานไง
อ่า ไม่ไม่ถ้าเราเปลี่ยนเบอร์ให้เด็กเนี่ยก็จะมีภาวะที่เล่นเกมน้อยลง
อ่า
เท่าที่ผมเคยเปลี่ยนให้เนี่ยก็จะ
ครับผม
ค่ะ
ดีขึ้นแต่อย่าไปหวังว่าเด็กจะถึงขั้นเลิกเล่นนะ
ครับผม ใช่ครับ
อืม
อันนั้นมากเกินไป
คุณก็อย่าให้เขาเล่นนี่
ก็เอาคอมคืนสิเอาแท็บเล็ตคืนสินะ
เอออะไรอย่างงี้อ่ะ
อ่า นี่คือเบอร์คุณพ่อนะคะแปดห้าแปดห้าสี่แปดเก้า
ครับ
เบอร์คุณแม่นะคะสี่แปดเก้าสี่แปดเก้าหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผมลูกชาย
เบอร์คุณลูก อ่ะ
มานี่เลย
สองสี่หนึ่งหกสามห้าเก้า ทำธุรกิจเกี่ยวกับ trading
พวกเทรด นี่
ตัวลูกชายโชคดีเปลี่ยนเบอร์แล้ว
ครับ
อืม
มีความสุขดีมีเสน่ห์นะครับมี
ครับผม
ค่ะ
เงินแต่เบอร์คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่เครียดแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างเป็นคนเก่งแต่ว่า
ครับ ครับ
มันมีเลขที่ต้องทะเลาะ
ครับผม
แล้วการผิดพลาดในการ ใช้อารมณ์ในการลงทุนเนี่ยมี
ครับ
นะครับเพราะมีเลขคู่ศัตรูหลายตัวฉะนั้นเบอร์ลูกดีเบอร์พ่อแม่เปลี่ยนให้หมด
อืม ค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนทั้งสองคนนะคะ
นี่ อาทิตย์ที่แล้วน้องออยไม่มา
ทำไมเหรอ
พี่เลยบอกเขาว่าให้ส่งกันมาทั้งครอบครัว
ว่า
เอาจริงๆ
<laughs> เลยมาเต็ม
อ่า
วันนี้มาครบนะคะอ่ะ
อ้าว เด็กวัด
เด็กมาชอบเล่นหวยเบอร์เก่านะอาจารย์
ครับผม ครับผม
สามตัวหน้าไม่เอานะคะคุณผู้
อ่าข้ามครับ
ครับผม
ชม อ่า เบอร์ อ๋อ นี่คือเบอร์เลยเหรอ
อันนี้เบอร์อ่ะ
โอเคอ่าแล้วอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งเลขอะไร
ศูนย์หกห้า ขึ้นต้นเลยเหรอ
ศูนย์หกห้าขึ้นต้น
ห้าเก้าเจ็ดเก้า แล้วเปลี่ยนใหม่นะอาจารย์เป็นหนึ่งสี่หกเก้าห้าห้า
เปลี่ยนใหม่ดีแล้ว
ครับผม
สาม อืมแล้วก็
แล้วอีกเบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์หนึ่ง
ห้าห้าหก ต่อด้วย ห้าเก้าเจ็ดแปด
ครับ
เอ่
ตอนนี้ตกงานอยู่ค่ะ
อเบอร์หนึ่งสี่หกนะครับ เก้าห้าห้าสาม
ฮะ
ใช้ได้ครับดีกว่าเบอร์เก่า
อ่า
ใช้เบอร์เบอร์แรกนั่นแหละแต่เบอร์ลงท้ายเจ็ดแปดตัวนี้ถ้าแปดอยู่ท้ายตำแหน่งวางไม่ดี
ครับ ครับ
เงินรั่ว
อ้า
อ่า นี่ไง
ว
เก้าเจ็ดแปดไงเมื่อ
อ่า
วางตำแหน่ง
กี้นี้เลย เห็น
อ่า
ไม่ดี
ไหม เห็นไหม
แล้ว
ใช่เลย แล้วก็มีอีกสองเบอร์นะอาจารย์
มีอีกสองเบอร์อีก
หามาให้อีกนะ สี่สามสาม แปดหนึ่งห้าเจ็ด
ครับผม
แล้วก็สี่ห้าสาม
เบอร์แรกโยนทิ้ง
หกหนึ่งสี่เก้า
อ่าเบอร์ที่หาใหม่เนี่ยโอเคใช้ได้ใช้เลยครับ
ครับผม สี่ห้าสามหกหนึ่งสี่เก้าใช้ได้ครับนี่คุณเด็กวัดใช่ไหม
ค่ะ ใช่
จัดไปเลยครับผม
ทั้งหมดเนี่ยเขาหามาได้ห้าเบอร์นะเมื่อกี้
ครับผม
ใช้ได้แค่เบอร์เดียว
กล้าเอาหนัก
เบอร์สุดท้ายอ่ะ
ก็ยังดี
ก็ยังดีนะคะ
อันนี้เบอร์เสียครับ แล้วหาเบอร์อะไร
เบอร์เสียครับ
หกสี่สาม
ได้ครับ
เก้าสองศูนย์หก
หาเบอร์อะไรได้ครับสี่เก้าหนึ่ง
หาได้เป็นเบอร์สี่เก้าหนึ่งนะคะ
สี่เก้าหนึ่งอะไรครับ
เอ่อ สี่หกห้าสาม
อ่า ใช้ไปครับ
รอดไหมคะ
เบอร์นี้ดีครับ
มันอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ครับผม
อืม
สามลงท้ายใจร้อนหน่อยแต่
ครับผม
อ่า
เป็นห้าสามเลยโอเค
โอเคนะคะ
อ่าครับผมครับ
อ่ะต่อไปเลยนะจ๊ะ
ใช้ไปเลยครับ
ทำ trading เหมือนกัน
คนเมื่อกี้หรือเปล่าครับเนี่ย
บ้านเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะ ห้าสี่แปดห้าหกห้าหก
อ่าดูให้ก่อนดูให้ก่อน
นะ กับอีกเบอร์หนึ่ง
อ่า
มาเลย
สี่แปดห้าไม่น่าใช้ครับ
เก้าสองสามหนึ่งเก้าสองสี่
ครับผม
ค่ะ
อ่าสองสามหนึ่งทำให้ใจร้อนขี้หงุดหงิด
ครับผม
อืม
ครับผม
นะครับถือว่าเสียทั้งสองเบอร์
ครับ
ค่ะ
แม้ว่าเลขจะมีเงินมีอะไรเข้ามาแต่ปัญหาเยอะ
ครับผม
ถ้าให้ปัญหาน้อยหน่อยแล้วก็
อืม
ครับ
เงินเข้าดีๆเนี่ยก็เปลี่ยนเลขนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ มาเลยเก้าเจ็ดหนึ่งหกสามห้าสองสี่นะคะแล้วก็
ผู้ชายครับ ครับ
หกสามเก้าสี่แปดเจ็ดเก้าการเงิน
ครับผม
การงาน
อ้าว
ผู้ชายใช้ค่ะ
ครับผม
เอ่อ
ในสองเบอร์นี้
เป็นคนเก่งนะครับแต่เลขเนี่ยมีปัญหา
ครับ ยังไงครับอาจารย์
นะครับเพราะว่าเจ็ดหนึ่งคู่ศัตรู
ค่ะ
อืม
สี่แปดคู่ศัตรูฉะนั้นเขาต้องเจอ
โอ้โห
อืม
ปัญหาบ่อยแต่เป็นคน
โอ้โห
อืม
เก่งแก้ปัญหาได้แต่ค่อนข้างเจอเรื่องหนักๆเยอะ
อืม
ค่ะ
นะครับควรจะเปลี่ยนเสียงสองเบอร์ครับ
จริงๆมันก็เสียสองเบอร์ดิครับอย่างงี้ ครับผม
เปลี่ยนนะคะคุณพี่นะคะ
อ่ะต่อไปครับ
ต่อไปเลยจ้า สี่สี่สองหกสี่ห้าเจ็ดเรื่องงานเรื่องเงินค่ะอาจารย์เบอร์นี้
ครับ ครับ
เอ่อมีตัวเลขเงินนะครับสี่สองสองข้างหน้าเป็นเลขเงินแต่ตัว
ครับ ครับ
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยห้าเจ็ดเนี่ยมันทำให้พลิกล็อกนะ
อืม
อืม
จะดีก็ไม่ดี
เอ้า
แล้วก็ทะเลาะกับคนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหรือการ
ค่ะ
ครับผม
ขัดแย้งเนี่ยมีขึ้นบ่อย
ครับผม
ถ้าอย่างงั้นเขาจะขาย
อืม
นะครับถือว่าไม่ดี
บ้านมือสองเนี่ย จะได้ไหมถ้าใช้เบอร์เมื่อกี้อยู่
เลขมีเลขเงินแต่เลขขัดแย้งมาสะดุดด้วย
ครับ โอ้โห
ฉะนั้นพลังของความโชคดีเนี่ยไม่เต็มร้อย
อืม
ครับผม
แต่ก็ถือว่ายังดีกว่าที่เสียหมดเลย
ค่ะ
โอ้โห
และอีกหนึ่งเบอร์
นะครับควรจะเปลี่ยนครับ
ฮะ
เขาเปลี่ยนมา สองหกสองสี่เก้าเก้าเจ็ด
อันนี้ยังไม่ work ครับ
ดีไหมคะเบอร์นี้
ดีไหมฮะ
มันยังไม่ work ตรงที่เวลามีเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหรือคนที่แปลกนะครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมเจอในคนที่บางทีมันถึงขั้นแบบบ้าๆบอ
ครับผม
อืม
ๆบางทีความคิดจะเพี้ยนไปเยอะ
เออ
คิดไปเอง
นะครับเลยไม่แนะนำ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะ
นะ
แต่ผมไม่มีนะ
มีปัญหาคนรอบข้าง
พี่มีไหม
ไม่มีนะไม่มีนะ
แต่แต่ดูเหมือนมีนะอืมไม่ใช่ล้อเล่น
อะไรนะ ไม่มีไม่มี
อ่าเลขนี้ฮะเลขนี้
สี่สี่
ครับผม
ดีครับแต่
สองเก้าห้าสี่
ดีครับ
แต่สองลงท้ายใจอ่อนแค่นั้นเองแต่อยู่ในเกณฑ์ดีครับ
สอง
ครับผม
ใช้ไปเลย
ค่ะ กับ เก้าสี่หกห้าเก้าหกหนึ่ง แม่บ้าน เบอร์เมื่อกี้เบอร์เนี้ยค่ะอาจารย์เบอร์ไหนดี
ครับผม
ใช้เบอร์นี้แล้วกัน
เมื่อกี้มี สี่สองลงท้าย
ดูแล้วเก็บเงินอยู่
อืม อืม
อ๋อ
มันมีเลขงงไงมีหกหนึ่งก็จะเก็บเงินอยู่
อ่ะหกหนึ่งแล้วกัน
อ่าแ
เออ
นะเบอร์นี้นะครับ
ม่บ้านจะได้เก็บเงินสามีอยู่นะคะอ่ะก็ลองไปเปลี่ยนดูนะใครที่มีแล้วก็โอเค
ครับผม แหม ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ถ้าส่งข้อความมาหาเรานะคะ มีเบอร์เก่าเนี่ยส่งมาด้วยกับเบอร์ใหม่จะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันไหม
ครับผม อ่า ใช่ แล้วส่งมาเหมือนในทั้งครอบครัวนี่ก็ดี
นะคะ ก็โอเค
ดูง่ายดี
ได้
ดูชัดด้วย
ชัดเจน
ครับผม ยินดีก็กินเวลาคน
นะคะ